สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ ก็แหม่มจะชวนเพื่อนๆนะคะมาใส่ปุ๋ยนะคะ ก็คือว่า ผักนะคะที่ปลูกถ้าครบ1เดือนแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะแหม่มคลุมพลาสติกดำไว้แบบนี้ใช่ไหมคะแหม่มก็จะต้อง แกะพลาสติกดำออกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อย เปิดพลาสติกดำแล้วก็โรยปุ๋ยนะคะ หว่านปุ๋ยจากนั้นก็จะรดน้ำนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะไปดึงพลาสติกดำออกก่อนค่ะ เวลา ที่จะให้ปุ๋ยนะคะ เราก็จะ กำแบบนี้นะคะ 1กำมือนะคะ พื้นที่ก็สักประมาณ1เมตรนะคะ ค่ะ ก็จะโรยปุ๋ยแบบนี้นะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปรดน้ำนะคะ เวลารดน้ำเนี่ยนะคะ ฝักบัวนะคะ อย่าคว่ำแบบนี้นะคะ ให้หงายฝักบัวแบบนี้นะคะ น้ำเขาก็จะ ไหลเป็นฝอยแล้วก็อ่อนนุ่มกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะลองรดใช้ฝักบัวให้เพื่อนดูนะคะ ว่าหงายฝักบัวนะคะ กับคว่ำฝักบัวอันไหนดีกว่ากันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบหงายนะคะ โอเค นี่ค่ะ แบบหงายเห็นไหม น้ำเขาก็จะอย่างนี้ค่ะ ขึ้นแบบนี้นะคะ แบบคว่ำจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำไม่ค่อยกระจายนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีใช้ให้ถูกต้องคือก็ต้องหงาย โอเค ตามนี้นะคะ นี่หงายแบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องคลุมพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ แหม่มก็ทำจนเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือวิธีใส่ปุ๋ยนะคะ ที่จะทำให้ผักของเราที่ปลูกนะคะ งามนะคะ มีผลออกลูกดกนะคะ แหม่มก็จะทำแบบนี้ค่ะ เหมือนกันทุกร่องนะคะ จนหมดนี่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแหม่มขอตัวไปรีบทำก่อนนะคะ ค่ะ คำถามที่เจอบ่อยนะคะ เพื่อนๆจะถามว่าคลุมพลาสติกดำเนี้ยเพื่ออะไร เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าส่วนที่เราคลุมพลาสติกดำแล้วเราคลุมขึ้นมา เขาจะไม่มีหญ้าใช่ไหมคะ เขาไม่มีหญ้า แล้วดูส่วนที่ไม่คลุม อย่างร่องนั้นนะคะ ตรงกลางนะไม่คลุมหญ้าขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือเราคลุมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้น 1 และ 2 คือเก็บความชุ่มชื้นของดินไว้นะคะ 3 คือป้องกันโรคนะคะจากดินเวลาที่ฝนตกแล้ว น้ำฝนนะคะจะกระเด็นนะคะ โดนดินแล้วก็จะกระเด็นเชื้อโรคจากดินก็จะสามารถติดต้นผักของเราได้นะคะ นี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงต้องคลุมพลาสติกดำค่ะโอเค แหม่มก็ทำไปได้หลายแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่นะคะ ทำได้ไปหลายแถวแล้ว นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ทำให้ผักของเรานะคะ ที่ปลูกโตเร็วนะคะ แล้วก็งามแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกแตงกวาค่ะ แหม่มก็เตรียมต้นกล้านะคะ ไว้พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ทำเน็ตนะคะ เห็นไหม หน้าบ้านนะคะ แหม่มเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ จากที่เราปลูกแตงกวาตรงนี้ก็ย้ายมาตรงนี้นะคะ แต่แหม่มจะปลูกเพิ่มนะคะ ได้ทำเน็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาปลูกแตงกวากันนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกับโนอากันก่อนค่ะ เพื่อนๆคลิกที่กรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เป็นชาแนลใหม่ของโนอานะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ไปเล่นกับโนอะกันนะคะ คลิกที่สี่เหลี่ยมเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเจอคลิปของโนอะนะคะ แล้วต่อไปนี้นะคะ ช่วงพากินพาเที่ยวนะคะ ก็จะย้ายไป channel ใหม่นะคะ ชื่อ channel นี้เลยนะคะ ก็เป็นชื่อโนอะ Channel ค่ะ แล้วก็จะมีรีวิวของเล่น รีวิวของกินนะคะ ก็พากันมาสนุกกันทั้งครอบครัวเลย มีพี่แว่นด้วย พี่จีด้วย โนอะด้วย แล้วก็ตัวแหม่มเองด้วยนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ